เลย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 
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อ
เสียงพี่ปางเหรอ
ใช่
ว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและ
เนี่ยกระรอก
ก็รอด
เธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้า
อ๋อผมก็มีอยู่
แล้วคือเขาเอาไว้ให้ตั้งแต่เด็กเนี่ยนะ
จะรัก เสมอ มอบความรักแด่
วัดอะไรอะวัน
วัสระวันวันวันสาระอะไรสักอย่าง
เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องกา
อ๋อวัสระคือพญานาค
ร
ใช่ตระกูลพญานาค เหมือนเป็นเมียอะไรประมาณเนี้ยตระกูลใช่
เป็นพญานาค องค์เนี้ยเหรอ วันสารัต
อืม
บทหนึ่งบท
โอ้
เล่าขานตำนาน
แต่ปั้นทีดีกันได้สะใจมากเลยเนาะ
ลงทุนเยอะนะเนี่ย
จริง
เนี่ยผมติดใจแค่ผู้หญิงคนเนี้ยคือใครแค่นั้น
ปากต่อปากก็ว่าชุบตรึง
วันสารัตไง
อืม
ตรา
ก็เมื่อกี้เขาเหมือนคนหน้าคนเนี้ย
ผมว่าน่าจะไม่ใช่
ได้จากสิ่งซึ่งเส
น่าจะพี่สาวมากกว่า
แสร้งมาย
เอาเหรอ
ถ้าดูแบบนี้นะ
า
แต่คนคนเขียวกับคนทองคนละคนนะ
ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้อุตสาห์ว่าทาง
ไม่ได้อุตส่าห์ว่าปึ้ง
วาจาว่ารักออกไป คำสัญญาเอ่ยออกมานั้นแหล่งจากใจ
น่าจะพี่สาวมากกว่า เหมือนแบบ
เพียงจีบตาที่ข้านามาจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าหรืออยู่แห่งไหนก็จะตามหาไม่ว่าอย่างไร
แต่แต่สรุปโจโจ้ออกมาเป็นวันสารัตจริง
อุ๊ย
จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน
คำชะโนดมาก แสงสีทอง แต่แสงสีทอง
กลายเป็นตำนาน
สวยมาก
แม้ ฝุ่นเท่าธุลีจะร่วงโรย
อาจารย์สวยเกินไป
ทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรย
อืมนั่นแหละพญานาค
ทุกครั้งไป
ตอนทำเพลงน่าจะ
แต่ เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้
สามารถทำ เอามาทำเป็นหนังได้
ไม่แปลเปลี่ยนเลย
ทุกคนเสียงพวกเรายังชัดอยู่ไหมคะ
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
เออ
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้
พระท่านอะไรสักอย่างอะ
ท่านต่อตัวไง
ประพันธ์คือฉันและเธอ
ท่านต่อตัว
เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก
ทุกคนแป๊บนึงเราอยากรู้ว่า คนทำเนี่ยคือคนทำเดียวกับวีนเวฟเลยเหรอ
เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไงหลังหลังหลังของครุฑ
ขอแค่เพียงเท่านั้
ฉันกลัวว่าเขาจะเสิร์ฟจุ๊บเกินไปเขาจะเสิร์ฟจุ๊บเกินไปปะ
น คนอื่นไม่
ไม่
เรา
สำคัญ
เราไม่ได้อยากดูจุ๊บขนาดนั้นนะเข้าใจปะ เราอยากรู้เส้นเรื่องอะ แต่ว่าดูได้นะแต่ว่าต้องดูฟิน แต่หน้าตาเหมือนคุณฟีนมากอะ หรือฟีนเหรอ ใช่ฟีนปะ
ไม่ใช่
ใช่ ฟีนเหรอฟีนเหรอ
เนี่ย ขอพรอันนี้น่าจะขอพร
เดี๋ยวเธอมันแป๊บนึงนะใช่ใช่ฟีนปะ ฟีนปะ ฟีนปะ ฟีนฟีน ฟีนโคโรชา ฟีนปะ
นี่น่าจะตอนที่น่าจะแบบ แย่งกันมั้ง อันนี้เจ็บตัว โอ้ รักษาแผลให้
อ้าวเหรอพี่ฟีนเหรอ
โอ้
อุ้ย
นี่อันนี้พุทธ โหทำถึงนะเนี่ย
ไม่แต่เราไม่ชอบดูซีนแบบเนี้ยเรากลัวแบบ
ทุกครั้ง
เขาจะเสิร์ฟเยอะเกินอ่ะ
เชื่อได้ไหมว่า
ก็ดูได้นะแต่ว่าไม่ไม่อยากให้เขาเสิร์ฟเยอะ
ฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อ
ความรักอ๋อความความจริง
ฟีนคุณฟีนค่ะงั้นเธอต้องดูแล้วแหละเพราะคุณฟีน ถ้าดูทั้งสองเรื่องไปเลย
ความคำใดได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง
อ๋อ
ค่ายเดียวกัน ทำไมอ่ะ
ความรักไงสามเศร้า
พญานาค
พญานาคกับครุฑ
พญานาคสองตัว
นี่น่าจะตอนที่บางบางรักไงน่าจะแบบ อ๋อจริงด้วย น่าจะตายทั้งสอง ไม่แน่ก็น่าจะเอาคาอันนี้นะคารักษาให้คนหนึ่งคนหนึ่งรอด คนหนึ่งตายประมาณเนี้ย เพราะว่ามันทะลุทั้งสอง
ชื่อว่าฉัน
แล้วแล้วสามเศร้ายังไงอ่ะ
ก็รักสามเศร้าไง
มีอีกคนหนึ่งก็คือคุณ
แบบตายแล้วเกิดและอีกคนหนึ่งยังเป็นพญานาคยังไม่ตายยังไม่เกิดอะไรเงี้ย แบบจองล้างจองผลาญทุกภพทุกชาติอะ
จะรัก เสมอ
ประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจละ
เธอผู้เป็นหนึ่ง
อ่ะ
นี่ก็น่าดูนะ
ที่ฉัน
อะไร
เข็มจีรา
เข็มจีราดูอยู่แล้วต้องดูแต่ว่า แต่ว่าจะดูเองแต่ไม่ดูไม่ react หรือจะดู react ด้วยก็แล้วแต่ ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวรอแล้วกันนะคะรอดูว่ามีแฟนคลับ ลางสังหรณ์เยอะไหมถ้าแฟนคลับลางสังหรณ์เยอะก็ก็ก็จะรีค่ะเพราะว่าเราจะไลฟ์ react แต่ว่าขออนุญาตปิ่นพักก่อนละกัน ให้ปิ่นพัก ก่อนแล้วก็ต่อด้วยพี่ฟีนก็คือตอนนี้คือพี่ฟีนเต็มช่องหลังจากนี้นะคะ ฝากทุกคนด้วย